หลายๆคนนะครับที่เข้าใจว่ามีใครสักคนหนึ่งแอบชอบเราอะมักจะมีการตีความพฤติกรรมผิดครับจากพฤติกรรมเล็กๆและตีความว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคือเขาชอบเราแน่ๆยกตัวอย่างเช่นอุ๊ยเขาทักมาคุยกับเราด้วยแบบนี้เขาชอบเราแน่เลยทั้งๆที่ชาติหนึ่งเขาทักมาหาเราทีหรือเขาตอบเราสักทีหนึ่งหรือบางทีอุ๊ยเขาแอบมองเราแบบนี้แปลว่าเขาชอบเราแน่เลยบางทีเขาอาจจะมองแบบนี้เป็นปกติโดยที่ไม่คิดอะไรเลยก็ได้หรืออาจจะมองผ่านไปเฉยๆแต่คุณตีความว่าเฮ้ยเขามองแบบนี้แปลว่าเขาแอบชอบเราเขาถึงมองเราบ่อยและหลายๆคนนะครับมาปรึกษาผมเรื่องนี้เยอะมากว่าเออเขาชอบเรานะเพราะแบบนี้นะแล้วแบบเราก็เลยชอบเขาแต่พอผมถามว่าเฮ้ยแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดขึ้นนานเท่าไหร่แล้วเขาบอกว่าหกเดือนแล้วเฮ้ยหกเดือนแล้วความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนาเนี่ยนะมันยังคงวนเวียนอยู่แค่เขาแอบมองเราเขาแบบชาตินึงตอบเราทีเนี่ยนะเขาก็บอกว่าอ๋อที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออกผมก็แบบเฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้แปลว่าคงมีความเข้าใจผิดบางอย่างเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราถ้ามันชอบอ่ะมันจะมีสัญญาณที่มันชัดเจนกว่านี้และเขาจะรีบเดินเกมแน่นอนไม่ปล่อยให้หกเดือนเป็นอะไรที่แบบบางๆแบบนี้เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมจะมาทำให้กระจ่างเลยครับว่าการที่คนคนหนึ่งสนใจเราจริงๆหรือว่าเราแค่มโนไปเองอ่ะมันสามารถวัดจากอะไรได้บ้างข้อที่หนึ่งครับคนที่มโนไปเองครับมักจะเอาโมเมนต์เล็กๆมาขยายความรู้สึกเอาง่ายๆว่าคุณตีความคำพูดหรือพฤติกรรมของเขาไปไกลเกินจริงทั้งๆที่มันเป็นพฤติกรรมธรรมดาทั่วไปยกตัวอย่างเช่นเขาตอบคุณมาอย่างเงี้ยคุณก็คิดว่าเขาชอบทั้งๆที่มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่คนทักมาเราก็ต้องตอบหรือบางทีเขายิ้มให้คุณก็คิดว่าเขาชอบคุณทั้งที่เฮ้ยจริงๆแล้วคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีอ่ะเขาก็ยิ้มให้คนอื่นเป็นเรื่องปกติหรือบางทีเขาชมคุณเงี้ยคุณก็คิดว่าเขาชอบทั้งๆที่เฮ้ยบางทีอ่ะคนเราชมกันในฐานะเพื่อนทั่วๆไปมันก็เป็นเรื่องปกติแต่คุณดันตีความไปไกลเกินจริงหมดเลยและคุณให้ความหมายกับทุกการกระทำเล็กๆแบบนี้ของเขาซึ่งอันนี้เป็นกลไกทำงานในจิตใจของคนที่กำลังอินอยู่ฝ่ายเดียวนี่คือสัญญาณแรกต่อมาข้อที่สองครับก็คือความรู้สึกของคุณเนี่ยสามารถพุ่งกระฉูดได้เลยจากพฤติกรรมหรือคำพูดเล็กๆน้อยๆของเขายกตัวอย่างเช่นเขาตอบคุณช้ามาเป็นชาติเลยนะแต่วันนี้เขาดันตอบไวขึ้นคุณตีความเลยว่าอ๋อเขาชอบคุณแน่นอนหรือบางทีเขาเย็นชาถามคำตอบคำแต่วันนี้เขาอารมณ์ดีเขาตอบคุณแบบครับได้ค่ะคุณรู้สึกเลยว่าอ๋อโอเคแปลว่าเขาชอบฉันแน่นอนหรือบางทีเขาใช้อีโมจิเป็นรูปปากจูหน่อยเงี้ยคุณตีความเลยว่าอันนี้แปลว่าเขาชอบเราคุณใช้อีโมจินี้แล้วมันทำให้คุณแบบว่า in love คิดไปไกลทั้งวันเลยด้วยความที่คุณเนี่ยกำลังอินกับเขาอยู่ฝ่ายเดียวไงคุณเลยมีกลไกความคิดแบบนี้ซึ่งผมจะบอกว่าคนที่เขามีใจให้เราจริงๆเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยที่แบบมามาหายหายแต่คนที่มีใจจริงๆเขาจะมีความสม่ำเสมอเช่นเขาจะพูดหวานกับคุณตลอดเขาจะทักหาคุณสม่ำเสมอตอบคุณไวสม่ำเสมอไม่ใช่แค่มาแวบๆแล้วก็หายไปเป็นชาติอันนี้คือเขาไม่สนใจคุณเลยแต่คุณมโนไปเองต่อมาข้อที่สามครับก็คือคุณหาข้ออ้างเพื่อเข้าข้างตัวเองแทนเขาตลอดสมมติผมถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาชอบคุณเนี่ยเขาไม่ตอบคุณไวๆหรือคุยกับคุณสม่ำเสมอล่ะอ๋อเป็นเพราะว่าแบบเขาทำงานเยอะเขาคงยุ่งทั้งๆที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้นะแต่คุณหาข้ออ้างแทนเขาเองอ้าวแล้วทำไมเขาถึงไม่นัดคุณไปกินข้าวบ้างล่ะอ๋ เป็นเพราะว่าเขาคงเหนื่อยอ่ะคือเขาเป็นคนที่แบบยุ่งอ่ะแล้วเขาก็ไม่ค่อยติดมือถืออะไรเงี้ยถามว่าเขาเคยพูดไหมเขาไม่เคยพูดเนี่ยคุณเห็นว่าคนที่มโนอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเขามักจะหาข้ออ้างให้คนที่เขาชอบตลอดเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยสามารถชอบคนคนนี้ต่อไปได้นานมากขึ้นจากความหวังเล็กๆพวกนี้ที่เขาเอามา support ตัวเองซึ่งการที่คุณทำแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ยอมรับความจริงอะไรเลยและตีความทุกอย่างเพื่อเข้าข้างตัวเองหมดและสุดท้ายคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือตัวคุณเองคุณจะเดินไปเหยียบกับดักที่คุณเป็นคนวางเอาไว้เองจากความคิดของคุณเองและคนที่ทุกข์อยู่คนเดียวก็คือคุณไม่ใช่เขาเพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือเขาไม่เคยมีคำพูดหรือการกระทำที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันพิเศษมากกว่าเพื่อนเขาไม่เคยชวนคุณไปเดทสองต่อสองคุยกับคุณแค่เรื่องงานเท่านั้นเขาไม่เคยคุยแชทกับคุณในเชิงเสน่หาหรือว่าหยอดคุณเขาไม่เคยพาคุณเข้าไปในโลกของเขาหรือรู้จักตัวตนเขามากขึ้นเพื่อนเขาก็ไม่รู้จักคุณเขาไม่เคยพูดถึงคุณกับใครเลยอันนี้คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะคิดว่าเขาชอบคุณไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าคนที่เขาชอบกันจริงๆคือเขาจะพาไปอยู่ในโลกของเขาเจอเพื่อนเขารู้จักชีวิตเขามากขึ้นคุยกันลึกซึ้งมากขึ้นอันนี้คือคนที่ชอบกันซึ่งถ้าหากว่ามันไม่ใช่แบบนี้แล้วคุณบอกว่าเขาชอบคุณอันนี้แปลว่าคุณอาจจะมีความมโนสูงต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือถ้าถามว่าทำไมคุณถึงรักเขาคุณตอบไม่ได้เขาดีกับคุณยังไงหรอก็นึกไม่ออกเพราะเขาก็ไม่เคยทำดีกับคุณคุณกับเขาสนิทกันไหมอืมก็ไม่เพราะว่าเขาแทบไม่ตอบคุณเลยแล้วคุณรักเขาเพราะอะไรอ่ะอืมเพราะว่าเขาอย่างงู้นอย่างนั้นตามข้ออ้างในหัวที่คุณสร้างขึ้นมาเองอันเนี้ยคือคุณไม่สามารถตอบได้ว่าคุณสมบัติอะไรบ้างที่ทำให้คุณรักเขาเอาง่ายๆว่าคุณไปผูกใจกับตัวเองกับสิ่งที่คุณตีความว่าเขาเป็นตีความว่าเขาเป็นคนดีตีความว่าเขาต้องน่ารักแบบนี้แน่เลยมากกว่าสิ่งที่เขาแสดงกับคุณให้คุณเห็นจริงๆพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณเลยตกอยู่ในจินตนาการที่คุณสร้างขึ้นมากับความคาดหวังที่คุณสร้างขึ้นมาและคนเราอะครับมันสามารถตกหลุมรักจากจินตนาการและความคาดหวังได้จริงๆซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องระวังเพราะมันทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวจากการที่คุณอินกับเขาอยู่ข้างเดียวนี่แหละครับก็คือห้าข้อที่บ่งบอกว่าคุณกำลังอินกับใครสักคนหนึ่งจากการมโนของคุณเองแต่เขาไม่ได้อินกับคุณเลยซึ่งผมบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ใจคุณอะกระวนกระวายเป็นทุกข์อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นจริงในชีวิตจริงของคุณแต่มันแค่เกิดขึ้นในใจคุณและคุณก็สร้างขึ้นมาเองทุกข์เองคนเดียวคนที่เจอปัญหาแบบนี้นะส่วนมากติดปัญหาเรื่องนี้ครับคือมีคนเข้าหาไม่เยอะตัวเลือกน้อยพอเจอสถานการณ์แบบนี้ทีความมโนแบบนี้ก็จะเยอะและวิธีแก้นะครับสำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะคุณต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความน่าดึงดูดซึ่งความน่าดึงดูดเนี่ยมันมีอยู่สี่เสาหนึ่งรูปร่างหน้าตาสองฐานะการเงินสามชื่อเสียง connection สี่เสน่ห์คารมถ้าคุณสามารถพัฒนาสี่ข้อนี้ได้คุณสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้โดยที่คุณแทบไม่ต้องใช้กลยุทธ์เลยด้วยซ้ำแต่เขาวิ่งเข้ามาหาคุณเองถ้าใครอยากพัฒนาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคอร์ส The Magnet จะมีสอนเรื่องนี้ไว้หมดเลยในแต่ละเสาผมจะลง detail ทุกด้านว่าคุณต้องไปพัฒนาตรงไหนบ้างเพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากขึ้นเท่าที่คุณจะสามารถเป็นได้ในชีวิตของคุณถ้าใครสนใจนะคุณสามารถแอดไลน์มาที่ Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ